อืมหม่องนี้ให้งามแห้งข้าวเจ้า พ่น จนสิท่วมหัว งามโพดงามโพ มาหามันถอกเสแถมสิบ่สูงกว่านี้บ่ หามันถอกเสแถมสิสูงกว่านี้เด้นี่ ล่มแล้วแถวนี่ ขนาดซ้ำนี่ยังซ้ำนี่แหละ แม่นซ้ำนี่มันถอกแล้วนี่ออกห่วงพอดีงามนี่มันงามโพดพูด น้ำมันขังเท่าได้ให้งาม งามคักงามแน่
พวกกัน ตายเลย
งามโพดงามโพ โอ้ขันไหนให้นี่เบิดคือสิคักเลย ให้นี่พอปันได้บัดให้นี่
โอเคไหม
โอ้ยฟ้าห้องอยู่พุ่น วานเขาทา มองนี่น้ำมันเลิกอยู่
เขายิงกันเลยเด่น
หวานไปหวานไปเอาหมากเอาห่วง เอ้ยงามโพดงามโพด อันใดแนวนี่เบิดด้วย มวนแล้วคันใดแนวนี่เบิด แต่นี่ก็หาอะไรไม่แห้งแล้วแต่ซ้ำนี่ก็ได้ เฮ้ยสะออนเขา สะออนเขาเจ้าเขาเจ๊ก สะออนเขาเจ้าเขาเจ๊กเด้ หวานน้ำหมากก็ห่วงมันนี่หวานรอบสุดท้ายนี่ หวานปุ๋ยหมาก ชาวนาก็ภูมิใจสิแต่พี่น้องเห็นเขางาม สะอ้อนสะอ้อนคันเขางามคันเขามีตัญญาแล้วเมื่อยโลด มันเป็นหยังสิบ่พอค่าเกี่ยวค่ารถไถค่าปุ๋ยติล่ะพี่น้อง เออคันแนวนี่มีแห้งแนวนี่มีแห้ง ชาวนายิ้มได้ถ้าแบบนี้ มันสอนนำเจ้าของเขาเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย แบบนี้ยิ้มได้เลยงามหยังก็งามโพดงามโพเนี่ย ที่แต่พี่น้อง ต้นอุดมสมบูรณ์เพราะว่าน้ำไม่เคยขาด ถ้าน้ำบ่ขาดมันก็สิงามจังซี่ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าหรือข้าวเจ๊กนี่ล่ะ ชีวิตนี้วิตสินกับกับเขางามหรือบ่งามนี่แหละพี่น้องคันลงทุนไปแล้วนี่ เพราะว่าอีหยังก็ มีแต่ลงทุนเนาะ ถ้าลงทุนไปแล้วเขาบ่งามนี่ก็โอ้ยเตรียมขาดทุนเลยค่ะ ดีใจนำเจ้าของเขาพี่น้องเอ้ยสะออนเขางาม ข้าวงามงาม เขางามหลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะออนซ่อนเขางามจ้า